นะต้องได้3 ลูกเปลี่ยน 100% 100%มาลื่นแล้วไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมาวินฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นมาวิน เหลือฝั่งนู้น
ครับ
หลังจากที่พวกเราเสร็จภารกิจรับใช้กองทัพหรือรับใช้ต้นสังกัดมาก็พวกเราก็เข้ามารวมทีมเลยก็รู้สึกว่าเวลาซ้อมก็ค่อนข้างน้อยแต่ว่าพวกเราก็ได้ มีการฝึกซ้อมตั้งแต่ รับใช้ต้นสังกัดแล้วครับก็ถือว่าพร้อมครับ
วันนี้พูดถึงสายของเราหน่อยใน AVC ครับ เราเจอกับฮ่องกงแล้วก็เกาหลีใต้มองไงบ้างคะ
สายของพวกเราก็ถือว่าเป็นสายที่ดีนะครับเพราะว่าฮ่องกงก็น่าจะผ่านไปได้ง่ายครับแล้วก็มีเกาหลี ที่ยากหน่อยครับ
มองการ เป้าหมายสำหรับรายการนี้เราอะไรบ้างครับ
เป้าหมายก็ผมอยากเข้ารอบ4นะเพราะว่าอยู่เล่นรอบ4ทีมอะรอบ final นะเพราะว่า อย่างน้อย ก็เป็นความหวังเล็กๆอะแต่ว่าถ้าได้เข้ารอบ8ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่ามีแต่น้องๆมีแต่เด็กๆครับ
โอเคตอนนี้แหละ
ก็ วันนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเข้าทีมกันมากขึ้นนะครับ เพราะผมมาตอนแรกก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่พอมารวมๆกันก็สามารถปรับ ได้หลาย ๆ อย่างครับ ที่ยังขาดเหลือบกพร่องนิดหน่อยครับ
ทีนี้สายแรกรอบแรกเราอยู่สายเดียวกับฮ่องกงกับเกาหลีใต้คุณมองไงบ้าง
ก็อยากจะเก็บนัดแรกให้ได้ครับ ก็ ถ้าเก็บนัดแรกได้ก็การันตีเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ
กับเกาหลีใต้ล่ะครับ
กับเกาหลีใต้ก็ ในที่ผมดูในรายการแข่งที่เขาล่าสุดนะครับก็เขาก็เป็นทีมที่ใหญ่ในติดระดับ top 4 ใน เอเชียครับ ก็อยากจะแข่ง อยากทำแต้มให้ได้เยอะที่สุด เพื่อเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
เป้าหมายของคุณสำหรับรายการ
เป้าหมายในรายการนี้ครับก็อยากจะพาทีมชาติไทยครับ ในตัวแทนของกัปตันของทีมชาติไทยทีมชายครับ ก็อยากจะพาน้องๆ เข้าไปรอบลึกๆครับ อย่างน้อยก็ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ